สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราพากันเก็บเต็นท์นะ กับลูกๆเดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วเราก็จะเคลื่อน เราก็จะวันนี้เราวันสุดท้ายที่เราพักอยู่ที่นี่เราจะไปพักที่ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวทุกคนจะรู้นะว่าพักที่ไหน
Die Kinder noch keine, sind eingeschmiert komplett, aber noch keine Zelle.
กาแฟรอ Winter. Winter. Winter.
ของอะ
ฉันไม่เข้าใจว่ามันเข้าแต่สกอตแลนด์
ไหน
สกอตแลนด์อยู่แถบBritish
นู่นนะรถคันนั้น
British
อ๋อ มาทุกที่แหละ
เขาแบบต้องข้ามทะเลมาเลย ข้ามแบบ ทะเลนะ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอหยุดตรงก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เต็นท์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็เก็บเหมือนทุกครั้งแล้วก็ใส่ถุงอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเคลื่อนรถว่าเคลื่อนยังไง รถของเราใช้ระบบออโต้เดี๋ยวมันจะเลื่อนมาหารถเราเอง ในวันนี้ป้าทัวก็เก็บของกับลูกๆนะแล้วก็กินกาแฟรอลูก <laughs> ไม่ได้ต้องช่วยกันทำแหละแต่ว่า นั่งรอให้ลูกเขาเอาน็อตสกรูออกให้หมดก่อน เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ปีนทางนี้อ่อน
ทางนี้เดี๋ยว
ฉันช่วย
เขาต้องเดี๋ยวเรา นู่นที่เราไล่มันมา เพราะว่ามันดึงลงอย่างนี้ไง ไม่แล้วละไม่แล้ว เพราะเมื่อกี้มัน นี่ไง
ตอนนี้หน้าไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะผิดพลาด น่าจะผิดพลาด
กด ทับใช่ไหม ฮะ
ใช่ไหมถูกไหม ถูกไหมเนี่ย กระเป๋ามันเล็กไป
เดี๋ยว
คนดูต้องมาอยู่ทางนี้ มันพื้นมันก่อน
ได้แค่นั้น
อืม
ให้มุมนี้มุมนี้ขวา นี่ ถ้าเอาทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง
อะไร เอานี่สิ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ออมเลยอ้าวลบเลย ฉันไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ารถจะมารับรถอย่างนี้ยังไง เดี๋ยวรถจะถอยมานะคะเดี๋ยวรถจะถอยมา เพื่อที่จะมารับ เนี่ยรถมันจะมีตัวเกี่ยวๆตรงนี้นะทุกคนตัวเกี่ยวๆอย่างเงี้ย เนี่ยรถมันจะมีตัวเกี่ยวอย่างนี้ สำหรับดึง จะให้ดูใกล้ๆเราใช้ระบบรีโมทกันนะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายขึ้นแล้วใช้ระบบรีโมท มันก็จะเลื่อนของมันไปเองนะ อันนี้มันอยู่ใกล้ๆมันง่ายแต่บางที่มันต้องเลื่อนไปไกลมาก แล้วนี่มันก็ระบบไฟฟ้ามันที่ถ่ายมาจากรถแล้วก็จากไฟท้าย ซ้ายขวาของคำพิวงแล้วทีนี้ เราก็ไม่ใช่แต่มีแต่ตรงนี้นะกระจกของเราก็เราต้องเพิ่มกระจกเหมือนกัน แค่พาสปอร์ตเอ็นเด็ก
Ja, ja, men jeg skal lige have.
ทุกคนเนี่ยกระจกเราก็ต้องใส่อย่างนี้นะทุกคน กระจกต้องใส่ ให้มันกระจกรถของรถแล้วก็กระจกที่เสริมขึ้นมาเพราะว่างั้นเราก็จะมองไม่เห็น campingvogn เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้เขาเสร็จจาก นี้ก่อน ระบบของ ระบบไฟ เข้าไปใน campingvogn แล้ว campingvogn ก็ จะมีไฟท้ายไฟ นั่นไฟก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ พอไฟขึ้นเราก็รู้แล้วว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็จะไฟเราก็จะโอเค อันนี้รถของเราพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะเลื่อนออกไปแล้วนะทุกคน คือเราต่อสายไฟต่อระบบ สายไฟระบบอะไรแล้วก็เอาล้อน้อยมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเป็นล้อน้อยของมันเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ ปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ใส่ เขาเรียกอะไรไฟสีแดงถ้าเป็นระบบบ้านเราก็จะเป็นแบบว่าสายไฟใต้ดินอะทั้งสายไฟทั้งสายกันช็อตอะ ไฟใต้ดินเดี๋ยวรถก็จะผ่านนะเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เอาไฮไฮ
Hej hej.
ไฮ เดี๋ยวรถจะเลื่อนแล้วนะคะทุกคน
Hov.
อ๋อ
Moveren. Han troede, jeg var taget fra.
เรา ลืมวันนี้ทุกคนลืมเอาปลดล็อกมัน จ้ารถของเราก็ไปแล้ว นู่น เดี๋ยวเรามารอเขาอยู่ตรงนู้นนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วพาทัวร์ได้อยู่ตรงนี้นะเพราะว่า เรามาอยู่กันแค่3 คืนเพราะว่าที่จะไม่ว่างจะมีคนอยู่ต่อ แต่รถ มันก็ต้องอ้อมไปทางนู้นพาทัวร์ก็เลยต้องอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน นู่นจ้ารถของเรามาแล้ว เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะ คลิปนี้จะยาวนิดนึง มาแล้วนี่ เอา เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นรถแล้วนะคะ เอา